ครับอยากให้ท่านผู้บริหารช่วยพูดถึงวัตถุประสงค์นะครับ
ครับก็เป๊ปซี่เองก็ตระหนักดีนะครับถึง ความรู้สึกที่รักโลกนะอยากจะดูแลสิ่งแวดล้อมของลูกค้าเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก วัยรุ่นนะครับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่ม Gen Z ก็เลย เปิดตัวแคมเปญนี้ขึ้นมานะครับสำนึกซ่ากล้าเปลี่ยนเพื่อโลกนะครับก็ทำการเปิดตัวขวด rPET 100% นะครับก็เป็นขวดพลาสติกรีไซเคิล 100% ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นในตลาดนะครับในภายในเดือนนี้แหละนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าแรก ในประเทศไทยนะครับโดยที่เราร่วมมือกับทาง Envigo นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตเม็ดพลาสติกนะครับ ที่เป็นรีไซเคิล 100% นะครับที่ได้รับการอนุญาตจากอย.นะครับองค์การอาหารและยานะครับเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยนะครับก็ฝากแคมเปญนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่จะตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับในการช่วยกันรณรงค์นะครับที่ให้เราดูแลสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นครับขอบคุณครับ
แล้วความปลอดภัยของขวดพลาสติกนะครับมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับขวดพลาสติกนี่เราทดสอบกันมาหลายรอบนะครับทุกขั้นตอนการผลิตนะครับจากทาง Envigo เองซึ่งได้รับมาตรฐานทั้งระดับสากลแล้วก็จากองค์การอาหารและยานะครับเพราะนั้นรับรองได้ครับว่าสะอาดนะครับปลอดภัยนะครับแล้วก็ได้รับมาตรฐานที่ดีครับ
แล้วอย่างกิจกรรมที่เราจะมีขึ้นนะครับมันมีอะไรบ้าง
ครับก็จะเริ่มจากสงกรานต์นี้นะครับก็คือที่สยามสแควร์นะครับงานสงกรานต์ผ้าขาวม้าปล่อยจอยนะครับก็เดี๋ยวจะมี ถังขยะนะครับที่เป็นถังรีไซเคิลนะครับให้ทุกๆคนที่มาร่วมงานอีเวนต์นะครับหรือว่ามาที่สยามสแควร์เนี่ยสามารถที่จะแยกขยะได้นะครับขยะพลาสติกได้นะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆอีกตลอดทั้งปีเลยครับก็เชิญชวนครับผม
เดี๋ยวให้น้องๆแต่ละคนพูดถึงแนวทางการรักโลก ในสไตล์ของ
ขอโทษนะอะไรนะครับ
พูดถึงแนวทางการรักโลกในสไตล์ของพวกเราของ PROXIE หน่อย
จริงๆพวกเราก็ มีพี่ติ๊กเป็นตัวอย่างที่ดีอยู่แล้วครับในการรักโลกนะครับก็อะไรที่พวกเราทำได้เราก็จะทำให้ได้ดีที่สุดอย่างเช่นแบบการ reuse ครับ reuse ขวดน้ำครับแล้วก็ถ้าต้องใช้ขวดพลาสติกก็จะ recycle ครับแล้วก็การเลือก product เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยครับเลือก product ที่ สามารถนำไป recycle ได้ใช้วัสดุที่ดีอย่างเป๊ปซี่ครับ
อีกสักหนึ่งคนไหมอีกสักคนหนึ่ง จะดี
อ๋อครับผมในเรื่องของพลังงานก็ดีครับผมถือว่าจะเป็นการปิดไฟปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้ครับผมในห้องซ้อมครับแล้วก็อย่างที่น้องกรณ์ได้บอกไปเกี่ยวกับขวดพลาสติกแล้วก็จริงๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยพวกเรา PROXIE เองก็จะเลือกที่จะใช้ขวดน้ำที่เป็นขวดสแตนเลสครับผมใช้เพื่อจะได้ save จำนวนของขวดพลาสติกนะครับ
สุดท้ายเดี๋ยวให้อยากให้พวกเรา PROXIE ฝากแฟนๆติดตามกิจกรรมแคมเปญอันนี้
ได้ครับก็ขอฝากแคมเปญดีๆอย่างทาง Pepsi ไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็อย่างที่ หลายๆคนก็รู้รายละเอียดของงานแล้วนะครับก็งานจะเริ่มตั้งแต่แคมเปญนี้จะมีตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ
ใช่ครับช่วงสงกรานต์
ใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตามรายละเอียดให้ดีทาง Pepsi Thailand นะครับผมแล้วก็ขอฝากพวกเรา PROXIE กับโปรเจกต์ดีๆกับ Pepsi ในต่อๆไปด้วยนะครับยังไงก็จะมีผลงานแล้วก็มีอะไรดีๆให้ติดตามตลอดต่อเนื่องอย่างแน่นอนครับก็ขอฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้ไปด้วยฝาก Pepsi ด้วยฝากพวกเรา PROXIE ด้วยครับ
จริงๆเดี๋ยวพวกเราจะมีงาน สงกรานต์
ผ้าขาวม้า
ด้วยใช่ไหมครับผ้าขาวม้าปล่อยจอยใช่ไหมครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเริ่มกันตั้งแต่วันนี้เลยครับแล้วก็ในงานนั้นนะครับก็เริ่มจากตัวเองครับแบบรับผิดชอบต่อสังคมครับว่าเดี๋ยวจะมีการแยกขยะก็ ทิ้งขยะกันให้เป็นที่แล้วก็มาสนุกกับในงาน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ